ตอน พาพี่ปลาวาฬไปหาหมอฟัน แงแงแงทำไมมันปวดฟันอย่างนี้ไม่ได้นอนทั้งคืนเลย จะต้องไปหาคุณหมอฟันซะแล้ววันนี้ ปวดฟันปวดฟัน แงแง อะ สวัสดีค่ะพี่ปาวานเป็นอะไรมาเหรอคะวันนี้ทำไมได้มาหาคุณหมอคะ อ๋อวันนี้ปวดฟันทั้งคืนเลยเมื่อคืนไม่ได้นอนเลยไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยคุณหมอ ช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยตรวจฟันให้ที อ่ะพี่วานลองอ้าปากให้คุณหมอดูสิ อ๋อ
Wow.
ฟันทำไมดำอย่างนั้นล่ะพี่ปาวานมิน่าล่ะถึงได้ปวดฟันทั้งคืนเลย ฟันน่าจะผุนะคะเนี่ย เดี๋ยวคุณหมอต้องใช้อุปกรณ์ตรวจนิดนึงนะ อ้าปากแล้วก็หันมานะ ถ้าคุณหมอให้ตรวจฟันก็ต้องอ้าปากขึ้น กว้างๆนะ ลองทำตามคุณหมอเลยนะ อ้ากว้างๆโอ้โห ฟันผุตั้งหลายซี่ น่าจะ3ซี่นะ พี่ปาวานอาจจะต้องได้ถอนนะเพราะว่ามัน ผุมาก เดี๋ยวจะเตรียมอุปกรณ์นะมียาชา แล้วก็มี ตัว ดึงฟันอุปกรณ์ดึงฟันแล้วก็ มี อุปกรณ์ดูฟัน พี่ปาวานจะต้องนอนลงแล้วล่ะให้หมอถอนฟันนะ ไม่เจ็บหรอกค่ะนิดเดียว พี่ปาวานนอนลงนะอ้าปากขึ้น เสร็จแล้วเดี๋ยวจะฉีดยาชานะไม่เจ็บนะอ้ายกลัวเจ็บจังเลยคุณหมอ เจ็บไหม เจ็บไหม ไม่เจ็บ พี่ปาวานเก่งมาก เดี๋ยวคุณหมอจับดูนะชาหรือยัง นิดเดียวนะพี่ปาวานเดี๋ยวก็เสร็จแล้ว ชาหรือยัง ชาหรือยัง อ้าปากไว้นะ จึ๊ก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  จะออกแล้วจะออกแล้ว 1 2 3อ้อออกแล้ว โอ้โห นี่เลยนี่เลยพี่ปาวานนี่เลยฟันผุของพี่ปาวานสงสัยพี่ปาวานจะ แปรงฟันไม่สะอาดหรือชอบกินขนมหวานไม่แปรงฟันใช่ไหม ใช่ไหมพี่ปาวาน ถ้าเราดูแลช่องปากไม่ดี แล้วก็ถ้าเราแปรงฟันไม่สะอาด มันก็มีโอกาสฟันผุได้นะ เดี๋ยวคุณหมอจะสอนวิธีแปรงฟันนะ สิ่งที่เราต้องเตรียมก็มียาสีฟัน แปรงสีฟัน นะคะ เวลาเราจะ แปรงฟันเราต้องบีบยาสีฟันใส่แปรงสีฟัน ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็แปรงฟันถูฟันนะ ตรงบริเวณฟันของเรา ฟันล่าง ฟันบน แปรงล่างฟันล่างก็แปรงปัดขึ้นบน ฟันบนก็ปัดลงล่าง แปรงขึ้นแปรงลงนะ แล้วก็แปรงให้ทั่ว ให้สะอาด ฟันเราก็จะสะอาดนะ ไม่สกปรก ไม่สะสมเชื้อโรค ทำให้ฟันผุ และเราก็จะไม่ปวดฟันอีกนะ ต้องดูแลนิดนึงนะคะ แล้วสุขภาพฟันเราก็จะดี ยิ้มสวย ยิ้มแฉ่งนะคะ สำหรับวันนี้กับการแปรงฟัน ก็มีเพียงเท่านี้แล้วเราไว้กลับมาพบกันอีกนะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ
แล้วเราค่อยพบกันอีกนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ